เออ
ปลานี่ยังกินเนาะครับ
มองเดียวกัน
มามา
เอ้า
ของปลากันยัง
ดาราฮอลลีวูดนะเนี่ย
ปาดคุณแม่ทอดหมูพอเออทอดปลาไปแต่แซ่บแต่แซ่บ
นั่นน่ะ
แต่ว่ากินบ่ได้ดอกอิ่มแล้ว
อ๋อ
มากินข้าวกับปลาครับผม
ในช่วงชั่วโมง
แสดงว่าเขาเอาเลี้ยงไก่เห็นบ่
นั่งว่าพัดลมมาทางนี้บ่ป่ามันสีทามัน
ทำไม หึ
ไล่ไล่แมงวัน
ไล่ไปน้ำเหรอครับบ่เป็นหยัง
ช่วงนี้เป็นดาราช่องบ่ค่ะ
หมู่บ้านคือบ่หลายปานนี้
ครับ
ช่วงนี้ฮอตเป็นบ่ขออนุญาตด้วยค่ะ ขออนุญาตแบบ
เกี่ยวว่า
อ่าแอมแปรแน่นิด
เดี๋ยวว่างๆสิหนึ่งปลาไปให้กินอีกเด้อ
โอ้ครับ
ที่นางเอาไปให้กินตอนนั้นน่ะนางได้เป็นคนหนึ่ง
พี่
กับตำแก้วประกอบ
โอ้นั่นน่ะเอ้าโอ้ยเพราะว่า
เที่ยวไปให้ยวน
ๆอันนี้พี่มาแต่ไสครับเนี่ย
รังสิตค่ะรังสิตมันร้าย
มา มาแต่ว่ามากับไผครับมา
บ่สบกันจักเที่ยแม่ว่าเอาเพื่อมาให้ผมก็ถาม
มาผู้เดียวค่ะฮะ นี่ละนางนี่ละนางนี่ละค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
หนึ่งปลาไปให้
อ่ามารังสิตมื้อนี้
ไม่เจอกันสักทีเนาะแซ่บเลยล่ะ
โอ้ป้ามาแสบค่ะแสบ
มาไหมมาไหม
หนึ่งป่าส้มเครื่องแจ่วมะกอก
พ่อชิตะ
ผักกะแยงเนี่ย
พ่อ
มื้อแลงบัตร
ปลากะ
พ่อ
การกุศล
ข้าว
ชิตะ
เท่าใดบุ
ข้าวข้าวเดียวเบิร์ดปลาหนู
พักกันแย่งกันแส
บัตรจักบาทครับมื้อแลงบัตรการกุศลหน้างาน
ฮะ
นี่นะคะเนี่ย
เท่าใดครับ
พักกันแย่งกันแส
ร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้อง
สวยไหมคะ
แล้วก็ได้บุญด้วยนะครับ อันนี้คืออย่างครับเนี่ย
บัตรแข็งค่ะ
เอ้ย มาตัวเฮา
อ๋อ บัตรแข็งนี่คือบัตรบัตรอ่าคอนเสิร์ตนี่ใช่ไหมครับ
แสดงว่าปุ๋ยกินไข่เนาะ
บัตรงานเรานี่ใช่ไหมขอดูหน่อยครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งหมดห้าแบบ
ป้าเป็นที่ระลึกพร้อมพี่น้องเป็นโปสเตอร์
มีทั้งหมดห้าแบบเด้อค่ะ ข้างหลังมีอีหลาเขียนพอ
อันนี้ อ๋อ อันนี้ อันนี้คือเป็นน้องลายหนังตัวหนังสือน้องเอง
ค่ะ
อันนี้คือบัตรอันนี้ป่ะครับ
บัตรของงานแต่ว่าเสียดายสงสัยที่ได้ไปซื้อข้างหน้ามาอันนี้เก็บไว้ซะ
อืม
จองบัตรแข็งแต่ซื้อบัตร
อืมซื้อเก็บไว้ซื้อ
มามา
อ่อนดู
ๆเอาซื้อเก็บไว้ก็ได้เลยครับเป็นที่
จำเจ้า
เอาซื้อ
ระลึกครั้ง
ค่ะค่ะ
เอาซื้อเก็บไว้เพราะอันอันไอ้ขออนุญาตนะครับพี่ซื้อจักใบนะครับเนี่ย
ครั้งหนึ่ง
สิบใบค่ะ
ป้าดซื้อสิบใบ
อ่า
พอพ่อเอกบอกว่าพ่อเอกแบบว่า พอพ่อเอกพูดว่ารีบจองเลยค่ะ
น่าจะมาไว้จักร้อยใบเนาะครับ
โอ้ยเสียดายเนาะ
เนาะมันบ่มีง่ายๆเด้
บ่ได้คิดว่ามันสิออกมาเป็นแบบนี้ได้ตอนจอง
อ่า
คือคือว่าเป็นบัตรธรรมดานะครับเนาะ
อันนี้บัตรแข็งค่ะ แต่ทันไปซื้อหนังงานสิเป็นอีกแบบหนึ่งได้บ่
อืม
อ่างั้นเป็นแบบนั้น
แม่แม่
อืม
แบบเล็กๆปื้
อืม
ค่ะค่ะ
ปื้มนั่นฉีกก็เป็นบัตรฉีก
มาไหมไอ้
แต่ว่าอันนี้เหมือนเหมือนเหมือน
อันนี้ถ้าเป็นปอนะปอจะบอ
เจบี
ยกให้เดี๋ยวไปเลยนะมั้ง
ปอจะบอฉีก
เอาเอาไปใส่กรอบรูปก็ได้
นั่นแหละเสียดายเสียดาย
แมนครับ
มันแค่
เอาไปติดกรอบรูป
ถ้าเป็นปอปอจะไม่ฉีก
มามาจากรังสิตค่ะมัน
เอาอย่าไปใส่หรอ
ไปเข้าน้ำ
นี่ถ้าเป็นปอปอจะไม่ฉีกปอจะซื้อใหม่เลย
ไปห้องน้ำ
อย่าแล้วกินก่อน
บัตรเดียวเข้างาน
ค่ะ
ครับ ก็ได้เห็นบุญแล้วแล้วก็ได้เป็นที่ระลึกพร้อม
พูดรางวัลที่หนึ่งอย่างฉะนั้น
ใส่รางวัลที่หนึ่งค่ะ
พอคือจังหวะสองใบสุดท้ายสองใบสุดท้ายคือบ่เบิดจักเทื่อ
ปลาอีหยังน้ำส้มอีหยังปลา
สมตีนงัวค่ะ
ผมไปซื้อผมผมผมไปซื้อเบิดสี่ใบแล้วเพิ่นกันมาคือเก่า
แม่แม่ ไอเอ้ยปันปันพินแม่หน่อยเอามาจากสกลนคร
เรื่องสามนะ
วางสั่นมันสี่เดี๋ยวข่อยร้อนเงิน
ไม่ซื้อ
ไม่เอาเอาข้างนอกที่ล่างแล้วไม่ใช่ไหม
หกห้าแค่นี้แหละ
เอาผอนอมาให้ปอหน่อย
โอ้ยแมงวันแม่ขึ้นหลายเถอะต้องหาอหยังก่อนที่เขาเป็นไม้เสียบไหม
ก็ต้องห่วงหลายก็นั่นก็มี
ข้าวเจ้าอะมันมันไม่มีผักมีอย่างไหมครับ มันก็เลยแบบกรอบ
มันมันปุ๋ย
มันมันมีอันของงอตัวนี้
ขิงวะ
จริงวะ
อืม
มันสิมั่งเถอะอืมมันกินข้าวปุ่นก่อนมันได้แม่เลยนะ
เอาครับ กินข้าวกันครับพี่น้องครับกินนี้ฟังไว้เท่านี้ครับ
เอาร้านเพื่อนเจ็ดสีของแพ้กันมาลงพี่
เออ
แต่ละพอนอ
มันอยู่ในถุง
อุ้ยแมงวัน
โอ้โหอยู่ถุง
ฮะเขาเป็นตะกิบ
มันไปลงเหรอแม่
เอาไหม
อะไรครับ
พี่ดอกตักไหมตักไหม
ชัดบอมันหนุนไม่ล่าสุดนะครับ มันเลยชัด มันอัปเดต
ที่นี่ก็ข้าวเหนียวก็ได้
อันนี้15 Pro Max เด้แม่แม่เราต้องเราต้องปรับภาพให้มันชัดกว่านั้นนะแต่ความละเอียดมันจะเยอะแล้วมันจะโหลดช้า
มาแม่นะ
จ้ากินเลยแม่
เอาล่างไว้ไหมให้คุณแม่กินแล้วขอปอเนี่ย
เดี๋ยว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 ปตทนะวันนะสิหนึ่งไปให้กินเด้อรอบนี้
กดนี่นะ
ยี่สิบหก
กด reset เบิ้ง
ยี่สิบหกหรือยี่สิบเท่าไหร่ก่อน
ตึ๊บแต่สีปัญหาเดี๋ยว
เออขึ้นขึ้น
ขับมาเองค่ะ
ไปสองสามเดือนบ่รู้ว่าผู้ใดเนาะบอกว่า FC FC ว่า
ขับรถมาเองอันนอนไปขับนี่
ซี่แม่
นางมาหอดบอกว่านี่ออกเกือบคุณเกือบเจ็ดโมงมาหอดบ่ายแล้วก็
ครับ
บ่ายสามกับตีมาหาไปหน่อยอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว
สองทุ่มกับกลับแล้วก็กลับมาใหม่อีก
พอออกจากคุณตีซี
กินกับหยัง
น้องบุญมากมาหอดนี่
ไม่ลาบเหรอ
แวะกินข้าวกินน้ำแวะปั๊มแวะหยังแปดโมงกว่า
นมเส้น
เห็นปะ
นมเส้น
สิบโมงดอกไม่หอดนี่
สิบโมง
ขับรถผู้เดียว
น้องบุญมาก
แล้วก็พานอนถามว่าตอนนี้ง่วงยังบอกเลยตรงๆว่ายังไม่ง่วง แต่ว่าห่วงเพื่อนร่วมทางว่าเขายังไม่ได้พักแต่ว่าสตาร์ทรถเลยนอนแล้ว
เจ้ากิน
ตามันแข็งแล้วคือหมู่บ้านนี่
รถตู้
ตีสองยังบ่ง่วง
รถตู้ข้างหลังเอาเบาะออกก็คือปูที่นอนนอนได้เลย
ฟังแม่ว่าคือไรเนี่ย
แมงวันหลายหลายมันมีขิงว่าเพิ่นว่า
บ่
เวเวลาผู้ใดเฮ็ดคลิปนี่นางเห็นแมงวันนางก็สิ
แต่ที่ว่าเขาถมสายอยู่ตรงไหน
ขนาดดูในคลิปยังไล่แมงวันให้เขาเลย
ข้างหลัง แม่มันลึกมันเคยแบบเออเป็นไงเขาบ่กินปลามาจากสุรินทร์นะแม่ปลาสดๆเขาสูบสามา บิวตี้กินข้าวยัง
มากินข้าวแล้วใครยังไม่กินมั่ง
กินแล้ว
เร็วทอดปลาอร่อยมากเลย
กินผัดปลากระเทียม
เออมา
มามามากินน้ำกัน
มาจากสุรินทร์คนเดียวป่า
มามา
คุณเส้นน้อยดีดี
เหนียว
แก้วลูกหลานคนละเอาจานเนาะ
โอ้พักหนอกคืองามแท้
ครับ
กินกับปนเนาะ
ดี
อืม
โอ้ไม่ใช่อันนี้ว่ามันไม่ใช่น้อม อันอยู่อัน อันไม่ใช่อันนั้นนะไม่ใช่ฮันนี่นะไม่ใช่น้อมไม่ใช่ฮันนี่นะ
ผู้ใดคะ อ๋อ ยายแสอแดงกันบ่
เออ
คืออยู่คืออยู่แม่คนนี้แหละเขานวดเป็น
ว่ามันไม่ใช่น้อมนะ ฮะ
เนี่ยปลาบ้านเนี่ยเรานวดเรานวดเป็น
เหรอไม่ว่ามันสิคืออยู่ติสัตว์เออ
แม่ปวดตรงไหนอ่ะ
ปกติเรานวดให้พวกพอกันใช้ได้
ให้แกนวดให้
นวดกันว่าแบบ
เวลาพอกันใช้มาน่ะ
หลวงพ่อนี่มันมาแต่
หลวงพี่ไม่ใช่หลวงพ่อ
นวดแล้วก็
อุ้งอิงอยู่ไสนี่อุ้งอิง
นอนอยู่ค่ะแม่
นอนค่ะ
พ่ออยู่ไส
เดี๋ยวบ่ายสามก็นี่เนี่ย
นอนอยู่ห้องเล็กๆคุณดิ
ห้องน้อยนี่เด้ ใช่ล่ะ อันนี้
อืม
อันหน้าหันหลังโอ้ยแมงวันไหมปลาขั้นแขว
กับข้าวโอ้ยผักผักนอก
พักหนอกบ้านเฮาเอื่นใบบัวบก
ที่บ้านเรียกใบบัวบกอีสานเขาเรียกผักนอก ใบบัวบก
คุณเส้นน้อยดีดี
เหนียวเหนียวค่ะ
น้ำยาก็อร่อยอยู่น้ำยาป่า
อ่าคุณแม่กินเป็นตาแซ่บเถอะกินสไตล์สาวเจยแหมสาวอีสานพาอันนี้แหมอีสานร้อยเอ็ด
เอามือเศร้าหลุด
หรือสาว
อร่อยไหมคุณย่า
อืม
อร่อยแซ่บเนาะ
แบบสุดยอดเลย
ให้คุณย่ามากินมาทานข้าวบ้านหลานอุ๋งอิ๋ง
มามา
อืม
เดี๋ยวจะเข้าเต็นท์นอนแล้ว
เต้นไสยาบาอีจะออกมาสิบ่ได้เป็นอันสมบ่
เป็นขาวเลยล่ะ
เข้าไปได้พอนาทีบ่เท่านั้น
ละอูเลยตอนนี้ วันนี้เจอกันนะคะบ้านหนอง
หลายสายยาวเนาะโอ้ย
โอ้ยหาบิวจั่งซี้ผู้ใดสิอยากลุกหนีไป
วาสนาคน
บารมีนะแม่เนาะ
ไสเนาะ
อืม